งบห้าร้อยบาทซื้ออะไรดีที่งานวัดไร่ขิง สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่งานวัดไร่ขิง เมื่อต้นปีก็เพิ่งมา แล้วปลายปีก็มาด้วย แต่ว่าคนละบรรยากาศกันไง เมื่อครั้งก่อนเรามาแล้วแบบฟ้ายังสว่างนะเรามาตอนเช้า วันนี้เราก็มาเป็นช่วงบรรยากาศเย็นๆแล้วนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือเราอยู่บนสะพานนะ เพราะว่ารถเยอะมาก แต่ว่าที่จอดรถที่นี่เขาก็เยอะมากเหมือนกันนะคะ มีที่จอดหลายฝั่งนะ จอดหน้าวัดก็ได้ แต่ว่าเรามาทางหลังวัดใช่ไหม แล้วก็ข้ามสะพานเดินมานะคะ ไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูในงานกันว่ามีอะไรบ้าง
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
นี่ทุกคนขายดีมาก ขายดีมากจนเขาทอดไม่ทันเลยอ่ะ ดูดิ ตะดานปลาส้มไร้ก้างปิ่นมณีนะคะ รอคิวนานมาก ร้านนี้อร่อย คือรู้เลย มากี่ครั้งก็ต้องมาซื้อปลาส้มร้านนี้อร่อยมาก ปลาเน้นๆ เปรี้ยวกำลังดี ดีมาก แล้วก็ที่ร้านนี้นะคะ เขามีซื้อแบบยังไม่ทอดได้ด้วยนะ ก็คือถ้าใครอยากจะเอากลับไปทอดเองก็ได้เหมือนกัน มีโลละสามร้อยบาทนะ อร่อย อร่อยมาก มากันเถอะ ใครมางานเนี้ย แนะนำปลาอร่อยจริง
Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board.
ไอติมจิ๋วสามสิบเก้าบาทนะคะ ละลายแล้วอะละลายไวมากเลยทุกคน เดี๋ยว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 ดีดีดีก็ไอติมมาแหละ แต่อร่อยดี หลบพ้นกับ สั่งมาห้ารสชอบแบบจ่ายสามสิบเก้าบาท แต่ได้กินตั้งห้ารสแน่เยี่ยม ร้านแพนเค้กเจ้าดัง TikTok เขาบอกไว้ นี่ ซื้อมาเป็นช็อกโกแลตนะคะ กับเยลลี่ โอ้ น่ากินนะเนี่ย ดูดิ เออ อืม นุ่มอร่อยมาก ช็อกโกแลตดีอ่ะตอกเลยไหมเนี่ย อืม กินตอนร้อนๆอุ่นๆอ่ะ เยี่ยมทุกคนแนะนำนะ นี่นะคะ ทุกคนถ้ากลัวหาร้านไม่เจอมองป้ายข้างบนไว้นะ เนี่ย ป้ายแต่ละร้านเขายิ่งใหญ่อลังการมาก ค่ะ อะไรนะคะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ Mission ของเราวันนี้นะคะ จาก ห้าร้อย เหลือ ยี่สิบ บาท <laughs> คือตอนนี้ข้างนอกอะฝนตกหนักมากแล้ว ก็เลยคิดว่าคงไม่ได้เดินซื้อหรือว่าเดินถ่ายอะไรแล้วนะ คือโดยรวมบรรยากาศค่อนข้างคึกคักถึงคึกคักมากนะคะ วันที่เรามาเป็นเย็นวันเสาร์นะคะ ทุกคนคนก็จะเยอะแบบเยอะเลยอะก็เสียดายที่ไม่ได้ไปโซนของเล่น อืมเพราะว่าฝนมันตกหนักนะ วันนี้ที่เราได้มาก็ได้มาเป็นนี่ปลาส้ม หกสิบ บาท แล้วก็มีทอดมันด้วย หนึ่งร้อย บาท สามขีดร้อย มียำแซลมอน หรือแซลมอนดองอ่ะ เออ นั่นแหละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ มีขนมจากร้านบังเวอร์ อีก หนึ่งร้อย บาท แล้วก็มี อุ๊ย เละละเดินไปเดินมา อันนี้นะคะ แพนเค้กอีก หกสิบ บาทนะอ่าแล้วก็มีไอติม <laughs> ไอติม แล้วก็มีไอติมจิ๋วอีกด้วยนะ สามสิบเก้า บาทนะคะ มันต้องเหลือเศษปะทำไมมันเหลืออยู่ยี่สิบบาทอ่ะ ไอติมมันสามสิบเก้าอ่ะ คือน่าจะมีเศษเหรียญแบบกลงกลงเกลงอะไรอยู่ในกระเป๋านั่นแหละ ก็หลักๆคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน คือมารอบนี้แบบว่าไม่ได้มายืนชิมหน้าร้านหรือแบบไปถ่ายอะไรหลายๆร้านเยอะสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นในภาพอะคือคนเยอะมากจริงๆเนาะกี้ก็แบบว่าเกรงใจคนอื่นเขาด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครจะมาอย่างเงี้ยก็แบบว่าแนะนำว่าระวังตัวดีๆนิดนึงเนาะตอนนี้ไข้หวัดก็กลับมาใหม่แล้ว แล้วก็ระวังเรื่องของสิ่งของด้วยนะ เพราะว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ดูแลเรื่องกระเป๋าตังค์เรื่องโทรศัพท์กันดีๆเนาะส่วนใครจะตามมานะคะ มาได้ตั้งแต่วันนี้เลยวันที่กี้ลงคลิปเนี่ยจนถึงวันที่ สิบสอง แต่ว่าจริงๆอ่ะเขาบอกไว้ว่าจะขายจนถึงวันที่ สิบห้า นะ ทุกคนก็ตามมาได้เลยนะคะ และในส่วนของวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ใครมีร้านเด็ดร้านดังหรือว่าอยากให้ไปรีวิวอะไรที่ไหนยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวเอา ยี่สิบ บาทไปทำบุญแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ